ปาด
<laughs> ขามัน
เบิ่งขา
หนึ่ง สอง
โอ้โห ปาด
ถ้าขึ้นดอกบานๆใหญ่ๆนี่แข็งคัก
คุณน่ะ
เออ
อู้ ดูขาแข็งโป๊ก วันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดเหมือนเดิมจ้า ป่าโคกตาสิงห์เหมือนเดิมนะคะ เห็ดงอกจ้า ตุ่มๆเลย เห็ดหน้ามอมนะคะ อู้ นี่ ถืกฝนนะคะ เพิ่งเข้ามาจ้ะ ยังไม่ได้เดินไปไหนไกลเลยนะ เพิ่งเข้ามา
เห็ดปวกดิ
เห็ดอีหยังนี่ เห็ดอีหยังนี่ โอ้ เห็ดปวก
ปวกยังวะ
เห็ดปวก บ่แม่นเห็ดเหลืองอันนั้น
เห็ดปวกเลยนี่ นี่กำลังออกเลยนี่ นี่ โอ้ย ของแท้เลยนี่
เห็ดปวก พี่น้อง
ลึกๆเลย จิ้มลึกๆ
เห็ดปวก เห็ดปวก
จิ้มลึกๆ จิ้มลึกๆ ขา
เห็ดปวก นี่ เห็ดปวกน้อย นี่
ว้าย ของแท้เลยนี่
เห็ดปวกพี่น้อง
ขามันนะ
บ่แม่นเห็ดอันนางงัวเด้อนี่
โอ้ย ปวกแท้แล้วนี่
เห็ดปวก
เบิ่งขาเนี่ยกำลังตะปุอยู่
เออ เห็ดโคน ปาด
กำลังออก
โชคดีแท้
กำลังออก โอ้ย กำลังดอกตูมๆงาม
เฮ้ย นี่ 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 ข้างในนี่ นี่ ข้างใน นี่ อึ๊บ นี่ อู้ ดูขา
ปวกขนาด
ปวกอีหยังก็เขาเอิ้น เห็ดปวกนี่แหละเนาะ อู้ ปาด
<laughs> ขามัน
เบิ่งขา
หนึ่ง สองดอก สามดอก
ปาด เห็ดปวก
โพนเห็ดปวกเลยนี่
โพนนี่ โพนเห็ดปวกเด้อ เฮาบ่เคยฮู้เนาะ เฮาเฮ็ดน่ะเก็บเห็ดดำเนาะ
เออ โธ่ คือหมานเห็ดปวกไอ้
โอ้
โอ้ย ข่อยก็ไปเห็น
นี่
โอ้ย เดี๋ยวแนวเคลียร์มันต้องมา
เคลียร์เบิ่ง
มันขึ้นเบิดแล้วนี่
ขึ้นเบิดโพนนี่แล้ว
โอ้ย
นี่ นี่เด้ อุ้ย
ดินเหนียวดีเด้
อุ้ย ดิน
ดินปวก
กูบ่เคยเห็นเนาะ เห็ดงอก เห็ด
เบิ่งเด้อ เคลียร์เบิ่งเด้อเจ้า เดี๋ยวข่อยเบิ่งทางอื่น เคลียร์เบิ่งทางไหน
ใช่
มันสิขึ้นรอดอยู่บ่
ดินเหนียว
รอดอยู่
นึกว่าเห็ดหนาม่อมหนางัวบ่แม่นตัวนี้
ปวกปวกแท้เลย
เห็ดปวก
ของแท้นี่
คุณน่ะ โอ้ โอ้
ขาใหญ่ <laughs> รอบเบิ่งสิแล้ว
ป๊าด
ถ้าขึ้นดอกบานๆใหญ่ๆนี่แข็งคัก
คุณน่ะ
เออ
อู้ดูขาแข็งปอกปฏิโต
ของแท้ของแท้
อู้หูคุณน่ะ
ปวกกำลังออก
เห็ดน้ำม่อม
เห็ดอีหยังนี่แม่ผึ้ง
เขาเจ้าเอิ้นว่าเห็ดจังไดก่อน
ปวก
เห็ดโคน
เห็ดโคน เออ
โอ้ตัวนี้
โอ้ขาใหญ่กว่าดอก โอ้ยมีเดียวนะ ถ่ายรูปเนาะ อ่ะ
บักหลายดิ อีกคน
เดี๋ยวนะถ่ายรูปก่อน
เห็นมันเสียงคนมันบ่ เห็นบ่
เห็น เห็นแล้ว นั่นซ่านเรียบร้อย ดีแล้ว
นี่ส่ง
นี่ก็เหยียบนี่
โอ้ข่อยบ่เห็น เสียดาย อันนี้นี่ไง นี่ นี่ อุ้ยมันเปื่อย แต่นี่นี่ เนี่ย โอ้ย เมื่อวานเราไม่ได้แวะมาคุณน่ะ มีแต่เปื่อยเลย เนี่ย
เป็นตัวใคร
เออ
นี่เพิ่ง
ฮะ ได้ปะว้า นี่ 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 นี่
เอ๊ะ
เออ อันนี้ได้อยู่
เสียดายว่ามันเข้าบ้านเนาะ
โอ้ เมื่อวานเราบ่ได้แวะมาตรงนี้ กินหมดแน่ ถ้าบ่กินเนี่ยเต็มเลย
กินแต่ตอนเช้าแล้ว แต่เช้าแล้ว
คุณน่ะ เขาก็ออก ฮอยเดิมเลย แต่หอยทากมันกินสักคน ถ้าหอยทากบ่กินเนี่ย ใหม่ๆ งามๆ เลยเดี๋ยวนี้ อุ้ย อุ้ย เห็ดอย่างดี แข็งโป๊กเลย แต่หอยทากเขากิน กินไอ้ขอบใบ อู้ ข้างในก็มีไอ้นั่น เจอปะ อู้ เห็ดสวยๆ เลย เจอเห็ดนั่นแหละค่ะเพื่อน อู้ ดอกแข็งๆ เลย